สวัสดีค่ะฮัลโหลมาแล้วจ้าวันนี้ค่ะเราจะมาอัปเดตซีรีส์ประจำเดือนตุลาคมกันว่าโอ๊ยต้องดูอะไรบ้าง
อา อา
แล้วบอกเลยว่าเดือนนี้เป็นเดือนแห่งความ feel good ใจฟูเพราะว่าแต่ละเรื่องที่เราจะมาแนะนำกันเนี่ย
อาใช่
romantic comedy สนุกมากเพลินเพุลินเพลินเพลินนะ
ใช่สน ก
แบบว่าเครียดจากชีวิตจริงแล้วเราก็มาดูซีรีส์อะไรที่มันแบบ
อืม ใช่
ดีจังเลยอะไรอย่างนี้กันจรรโลงใจมากนะคะ
อา
วันนี้เรามาแนะนำทั้งหมด สอง เรื่องจ้ะก่อนอื่นเลยค่ะ
จ้ะ
ทุกคนสามารถเป็นกำลังใจให้เราได้ด้วยการกด subscribe ช่อง NP2SIS นะคะ ขอบคุณล่วงหน้าไว้เลยขอบคุณค่ะ มาดูกันจ้าเรื่องแรกเลยที่เราจะแนะนำมาไม่ได้ไม่ได้เสียอาการมากเลย
อา เอ อ อืม
Sparkle Love ค่ะเย้
เย
เรื่อ้งเป็นอะไรไม่รู้ตามผู้มาดู
เออ อา จางหลิงเฮ่อ
จางลิงเฮอร์นะคะ เราตามมาดูจากเรื่อง
อืม ซูฉือ
ซูฉือค่ะพระเอกซูฉือที่บอกเลยว่าเรื่องนี้นะ
อา
ก็คือเป็นนักกีฬาว่ายน้ำด้วยนะจ๊ะ
อืม
ช้างเผือกที่มีอยู่จริง
น่ะ <chuckles> อา
<laughs> ขาวมาก <laughs> ขาวมากเลยเอกนะจางหลิงเฮอร์รับบทเป็นไม้ซือซง
<chuckles> ใช่ไหม? อา
นักกีฬาว่ายน้ำเฟชชี่ปีหนึ่งที่แบบเก่งมากเป็นแชมป์อะไรอย่างเงี้ยแล้วมาอยู่ในมหาลัยกีฬา
อืม อื ม อืม อา
หล่อมากจะแบบนิ่งๆหยิ่งๆเพราะว่าชีวิตเนี่ยไม่เอาเลยเลยจะว่ายน้ำอย่างเดียวเอกค่ะนางเอกคือเหมยเว่ยเว่ยเราได้ยินอ่ะเราในหัวเราตะดึงขึ้นเลยอ่ะรู้เหวยเว่ยเว่ย
เออ อืม อาเว้ยๆอา เออใช่
เว่ยเว่ยเว่ยอย่างนี้เลยแล้วก็เนื้อเรื่องนะอารมณ์เดียวกันเลยกับเหวยเว่ย่
ใช่ ใช
ที่เป็นเรื่องเหวยเว่ยจริงๆเพราะว่าเป็นในมหาลัยเหมือนกันแล้วพระเอกเป็นแบบฮอตฮอตเหมือนกันดีมากเออสนุกในมหาลัยกีฬาเหมือนกันตอนแรกเนี่ยเป็นนักกีฬาวิ่งไงด้วยพลังวิเศษบางอย่างเลยทำให้ไม่สามารถเป็นนักกีฬาวิ่งต่อได้ก็เลยย้ายมาอยู่เรียนเอกกายภาพบำบัดนางเอกค่ะจะมีพลังวิเศษอย่างหนึ่งก็คือมีกระแสไฟฟ้าในตัวแต่กระแสไฟฟ้าของนางเอกจะไม่ทำร้ายหรือว่าเป็นภัยต่อคนอื่นเพราะว่าเป็นกระแสไฟฟ้าแห่งความรัก
อืม ใช่ๆ แต่อยู่ อืม อืม อืมอืม อืม ใช่ เออ
ใครโดนกระแสไฟฟ้าแล้วจ้องตากันจะตกหลุมรักกันเกิดขึ้นแค่ยี่สิบสี่ชั่วโมง
อืม ใช่
ตื่นเช้าขึ้นมาก็จะลืมไม่รักก็หายหายไปก็แยกทางค่ะกลัวเหตุกันไปเป็นค่อนข้างค่อนข้างที่จะปลีกตัวเล็กน้อยเพราะถ้าเกิดอยู่ดีไปจับใครไปเรื่อยอ่ะไม่ได้ไง
หาย อา ใช่ อืม อืมอืม
เออก็สนุกมากนะคะหนัง feel good อ่ะเป็นหนังดูแล้วแบบดูเพลินจรรโลงใจเออโรแมนติกแฟนตาซี
ใช่ ใช่ รักโรแมนติกหนังมหาลัย
ใช่แล้วไม่เครียดด้วยเพราะว่าดูไปก็จะแบบช่วยกันพระเอกก็น่ารักมา
เอ อ ใช่
กมาเล่าเนื้อบอกนะคะตอนแรกพระเอกกับนางเอกไม่ได้ชอบกันหรอกต่างคนก็ต่างแบบว่าคอมเมนต์กันด้วยซ้ำพระเอกเนี่ยหล่อมากหล่อแบบหล่อมากอย่างเงี้ย
อืม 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 อืม
เพื่อนนางเอกอะไปแอบหลงรักพระเอกก็เลยอยากให้นางเอกไปใช้พลังวิเศษให้เขาสองคนอะได้เดทกันในยี่สิบสี่ชั่วโมงนั่นแหละแต่อุบัติเหตุอุบัติเหตุทางรักระหว่างใช้พลังอะทำให้พระเอกอะมาตกหลุมรักนางเอกแทน
อา ใช่ อา อืม อืม ใช่
พระเอกตามจะตามจีบตามจีบกันน่ารักมคือมีเรื่องเกิดขึ้นนั่นแหละนางเอกก็เลยต้องสารภาพกับพระเอกว่าฉันน่ะมีพลังนะพลังกระแสไฟฟ้าของฉันทำให้เธอคิดว่าเธอชอบฉันไม่ได้ชอบเพราะนางเอกพระเอกพยายามที่จะสารภาพรักทุกวิถีทางเลยตลกมาก
เออสนุกเนาะ ใช่ อืม อืม ใช่ ใช่ตามมาก
ตามตามเลยขี้หึงมาก
อืม อื ม
ตามติดมากน่ารักมากแต่พอพระเอกรู้ความจริงแล้วอะ
อา อา
ความจริงแล้วเนี่ยพลังมันต้องหายไปละพระเอกต้องไม่ชอบนางเอกแล้ว
ใช่
แต่กลับกลายเป็นว่าพระเอกบอกว่าความจริงเวลาฉันมองตาเธอใจฉันเต้นแรงจริงๆพระเอกอะชอบนางเอกจริงๆไม่ได้เป็นเพราะพลังวิเศษ
อืม อา อา
ก็เลยส่ง WeChat ไปว่าเธอต้องรับผิดชอบฉันนะเป็นแบบเพราะเธอมาช็อตไฟฉันเธอมาดูแลฉันเลยอย่างนี้แล้วก็คือเรื่องนี้เนี่ยมันหนังไม่เครียดถ้าจะแบบมีเรื่องราวก็อย่างเช่นเป็นเรื่องชมรมเรื่องในมหาลัยที่แบบ
น่า เอ อ อืม อา
พระเอกจะคอยช่วยนางเอกตลอดหรือเป็นอาการบาดเจ็บของพระเอกอะไรแบบนี้แล้วก็จะแบบว่าดูแลกันรักกันกุกกรีกรุกรีกรุงกริงกริงกรองแกล้ว
ใช่ ใช่ๆ แนะนำเลยเนาะเรื่องนี้ อื้อฮือ
สนุกมากดูได้ใน Mango นะคะตอนนี้ถ้าเกิดใครเป็น
ใช่ ใช่
Super วี ไอ พี นะดูจบได้แล้วดูดำน้ำมันดีกว่าดูซับไทยตอนนี้อีกมั้ง <laughs> แต่ก็แบบบรงบงบรงบงบงมากเลยแต่ว่าไม่เป็นไรก็คือสามารถหาดูได้ตามบ้านแฟนคลับได้
เออ ซับไทยบ้องมาก อา บ้าน บ้านแฟนคลับก็ลงมา สี่ อีสี่ห้าอีพีแล้ว
ห้าละห้าละเมื่อคืนถึงห้าแต่ว่า
ใช่
ตอนนี้เนี่ยใครสามารถดูจบได้แบบดำน้ำก็เตรียมเตรียมถังออกซิเจนให้พร้อมแล้วก็ไปดำน้ำกันเลย
ๆก็ Mango อืมไม่ยาก ไม่ยากเท่าไร หนังมันไม่ได้ซับซ้อนเท่าไรเออ
ไม่ซับซ้อนดูหน้าเพจเพลินๆแป๊บเดียวก็จบ
ดูจบแล้วดูจบแล้วใช่
ตอนละสามสิบนาทีเองทำตอนละสามชั่วโมงดิฉันก็ดูจบนะคะเพราะดูหน้าพระเอกนะไม่ซื้อทรง
แป๊บเดียว <chuckles> อืม น่ารักที่สุด
หล่อมากไปดูกันได้เลยจ้าเรื่องนี้นะคะ
อา
Sparkle Love ใน Mango ที วี ค่ะ
ค่ะ
แนะนำเลยมากันต่ออีกเรื่องนึงเลยเรื่องนี้เอ้ยคนนี้แกอวยพระเอกเวอร์เรื่องแรกให้ฉันไปเรื่องที่สองให้แกไป
จ้ะ อืม ชอบ อา หลัวหยุนซ
อ๋อีนั่นสิฉันเรียกเซียนปาน้อยมาตลอดชีวิตเลยจะเกิด
อา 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 จากเรื่อง A Shade of Love
ได้เกิดเลยฉันเรียกเซียนปาน้อย
อืม น่ารัก
น่ารักมากคนนี้น่ารักที่สุด
หลัวหยุนซีอืม
ก็คือเหมือนเดิมเหมือนกันนะคะคนนี้ก็ติดนิสัยน้ำตาลไปด้วยการตามผู้มาดูซีรีส์
อาใช่
ตอนแรกไม่รู้เลยว่าเรื่องนี้เป็นอะไร
แสดงเรื่องไหนต้องดูเรื่องนั้น
หล่อมากเลยอะปกติเขาเล่นหนังพีเรียดไงเรื่องนี้มาใส่สูทแกเอ้ย
เออ ใช่ๆ อุ๊ยแสดงเก่งมากนะ
เป็นแบบผู้บริหารระดับสูงของบริ
อืม Passion ดี
บริษัทบริษัทคืออะไรบริษัท Account Commercial อะไรแบบนี้
อาไม่ตัดด้วยนะ
บริษัท <laughs> มากันเลยค่ะเรื่องนี้นะครึ่งทางรัก
<chuckles> เออ <laughs> อามา อืม อา ครึ่งทางรักอา
ครึ่งทางรักหาดูได้ง่ายมาก วี ที วี ใช่ไหม
วีทีวี ใช
วี ที วี ดูได้สนุกอ่ะเออเรื่องนี้ก็สนุกเพราะแบบอะไรก็ไม่รู้อ่ะหล่อมากเพลินเพลินมากเลยเหมือนกัน
่ อืม เออใช่ ดูพระเอก <chuckles> โอ้โฮ
เรื่อง เอ้ยเรื่องเขาสนุกแก
นางเอกก็เด็ดอา
นางเอกนะคะนางเอกคือไปลู่รับบทเป็นเจียงจิน
อา อา ไป๋ลู่นี่ก็นางเอกดัง นางเอกเจาเหยา
ใช่ อ๋อเจ้าเหยา
ใครว่าโลกนี้มีผี แล้วก็แสดงอีกหลาย ๆเรื่องเลย
เฮ้ยเรื่องนี้สนุกนะเจ้าเหยาเนี่ยก็สนุกไปตามดูได้หลัวหยุนซีรับบทเป็นหยวนซ่วย
ใช่ อืม อา
romantic comedy ไหมก็แบบโรแมนติกหนังโรแมนติกมากๆแต่เรื่องแต่เรื่องแรกที่เราแนะนำเป็นมหาลัยเรื่องนี้เนี่ยจะเป็นวัยทำงานแต่เรื่องนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่าเขาย้อนไปตั้งแต่สมัยเป็นนักเรียนสองคน่นี้ก็เป็นเพื่อนกันนะคะแล้วก็
ใช่ ใช่ๆ ๆอืม ใช่อันนี้จะเป็นทำงานอา ใช ใช่
แอบชอบกันแหละแกก็แบบว่าก็ปิ๊งกันอะไรอย่างงี้แบบ
อืม อืมแต่ปากแข็งกันทั้งคู่อะนะอืม
puppy love ชอบชอบกันก็แกล้งกันชอบกันก็แกล้งกันใครแกล้งเราแล้วคนนั้นชอบเราเรื่องนี้นะนางเอกจะเป็นโรคแพ้น้ำตาตัวเองอะร้องไห้ไม่ได้ไง
เออๆๆเออ อืม ใช่ ค่อนข้างรุนแรง เข้าโรงพยาบาลเลยอืม
หนักใช่ แล้วพระเอกรู้พระเอกก็จะแบบว่าคอยช่วยคอยตามดูแลนางเอกตลอดเพื่อไม่ให้นางเอกร้องไห้ไงแต่อย่างที่บอกเป็นคู่กัดกันมีครั้งหนึ่งก็คือ
อืม ใช่ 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 อืมใช่
นางเอกเขียนจดหมายรักให้ผู้ชายคนอื่น
อา
อันนี้ก็หึงหึงเขาหึงเขาว่าจะไปแบบไปขโมยไอ้จดหมายรักเนี่ยจากนางเอก
เออ เออ ใช่ อา อา
แต่ว่าบังเอิญว่าจดหมายรักเนี่ยนางเอกดันไปเขียนในสคริปต์งานงานโรงเรียนน่ะแหละ
ขึ้นขึ้นเวทีอาใช่
ที่จะต้องขึ้นเวที ก็เท่ากับว่า
กล่าวอะไรอย่างเงี้ย
พระเอกก็ขโมยไปทั้งสคริปต์เลย
ขโมยอา
พอนางเอกขึ้นเวทีสคริปต์หาย
อืม
ร้องไห้เลยจ้ะยืนร้องไห้บนเวทีเลย
อา
แต่พระเอกอะรู้ตัวช้าไปนิดนึง
ใช่
วิ่งตามขึ้นไปบนเวที ซึ่งตอนนั้นนางเอกก็เป็นลมไปแล้ว
อืม
เพราะว่าแพ้น้ำตาตัวเอง
ใช่ใช่
เลยทำให้นางเอกอายอะ
อา อืม
ลาออกไปเลย แล้วก็โกรธพระเอกมาก
ใช่ ใช่
พระเอกก็เลย
ส่วนพระเอกก็ต้องไปเรียนต่อที่เมืองนอกอืมก็ห่างกันไป
ใช่ go ahead ไป
สิบ ปีไม่ได้เจอกันอืม
ไปนานเลยใช่ ผ่านเวลาไปต่างคนต่างเรียนจบแล้วนางเอกไปสมัครงานในบริษัททางการเงินน่ะ
อืม
เป็นพวก
อา
account commercial อะไรอย่างเงี้ย
อา
ที่มีพระเอก
อา
ที่มีพระเอก
อืม ผอ. สุดหล่อ อา
เออผอหยวนซุยของเราเนี่ย
อา
ของเราอีกแล้วของเรา
อืม
ฉันเคลมไปเลยแล้วกัน ใช่ ก็คือเป็นผู้บริหารระดับสูงอยู่ในบริษัท
<chuckles> ใช่ ใช
นางเอกเป็น่มือใหม่เลยมือใหม่ที่มาสมัครงานพระเอกไม่ให้นางเอกมาทำงานนะ
อา อืม ใช่พยายามกีดกันนะ
กีดกันทุกอย่างที่จะไม่รับ
เพราะว่า ม ความกดดันมันค่อนข้างสูงไง
ใช่ แต่นางเอกก็จะเข้าใจว่าแบบ
เพราะพระเอกแกล้งเขาอะ
แกน่ะ
เออ
ใช่ไม่ดีไม่อยากให้ทำงานเขาจริงพระเอกเป็นห่วงกลัวนางเอกร้องไห้อะแหละ
ใช่
ก็เลยไม่อยากให้มาทำแต่ก็มีตัวตัวไม่ดีตัวนี้มีเรื่องนี้มีตัวร้ายที่พอรู้ปุ๊บก็เลยรับนางเอกเข้ามาทำเพราะว่าแก่ล้ง
อืม ใช่ เออ อา ใช ใช
ทำให้พระเอกกับนางเอกอะต้องต้องมาแบบว่า
่ เอออยู่ด้วยกัน
การ <laughs> อยู่ในบริษัทก็คือแต่ทำทำให้พระเอกอะต้องคอยตามดูแลนางเอก
อืม ใช่
เพราะกลัวนางเอกร้องไห้ไง
ใช่ก็พระเอกเนี่ยจะคอยแบบตามเขาตลอด นางเอกก็จะปากแข็งอะ
นางเอกก็ชอบแหละ
เอ
แต่ว่าตอนเด็กแกแกล้งฉันตามไปดูสนุกมากเรื่องนี้
อ เดี๋ยวเรา ใช่ ฉันเห็นฉาก teaser นะ โอ้โฮฟินเหลือเกิน
ดีมาก หล่อมาก
เออ
ในแบบในตาหงของพระเอกอะตาจิกๆอะ
น่ารักมากแสดงเก่งมากด้วยอะ
ดีมากมี passion มาก
อื ม อืม
ชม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  ไปดูจะรู้ว่าเราแบบเราไม่ได้อวยเวอร์นะแก
ใช่
หล่อจริงบ้า
มาแรงมากค่ะ
มาแล้วสองเรื่องแน่นๆ
อืม อื
ก็คือถ้าใครถามว่าพี่คะระหว่างเรื่องแรกกับเรื่องที่สองจะเอาเวลาที่ไหนไปดูก่อนเดี๋ยวก่อนตอนนี้งานยุ่งมาก
ม อา
แกก็
ใช่
ค่อยๆดูนะเพราะว่า
อืม
หลายๆเรื่องแกต้องรอให้จบหลายๆเรื่องค่ะต้องรอซับไทยนิดนึงถ้าไม่งั้นก็คงใช่ก็ค่อยๆดูไป
ใช่ ใช่ แต่สนุกอืม มาแรง
ใครเชื่อฉันไหมว่าแบบตอนละแค่ครึ่งชั่วโมงเองอะทุกคนทนไม่ได้ต้องไปดำน้ำกันแน่นอนเตรียมถังออก่ซิเจนให้พร้อมแล้วก็พร้อมแบบกระโดดลงน้ำบ่มพร้อมกันไปได้
ใช่ดูแป๊บเดียว ใช อืม ใช่
สองเรื่องนี้นะคะ แนะนำเลยนะ ถ้าเกิดใครมีอะไรก็คอมเมนต์ใต้คลิปเราได้นะคะ
อืม
วันนี้ไปก่อนละจ้ะ บาย